หน้าหวานมาก จมูกคือสวยขึ้นมาก ชอบมากจริงๆเลย อะไรอะไรก็ดีขึ้น สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันในช่องของ NorthNorth Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เหลือมือเดียวนะคะพอดีต้องถือกล้องมาเล่าเลยก็คือน็อตจะไปแก้จมูกนั่นเอง แล้ววันนี้นะคะเป็นวันที่ทาง slc Hospital เนี่ยเขานัดอุ๊ยหลุดแล้วว่าจะทำที่ไหน เขานัดไปตรวจสุขภาพ ก็คือต้องบอกก่อนว่าน็อตนะคะจะไปแก้จมูกที่ slc ที่เดิมเลย เพราะว่าไว้ใจที่นี่ก็เลยตัดสินใจจะทำที่นี่ก่อนดมยาสลบก่อนทำศัลยกรรมเนี่ยที่นี่เนี่ยเขาจะต้องมีการตรวจสุขภาพก่อนว่าสภาพร่างกายเราพร้อมที่จะได้รับการผ่าตัดหรือเปล่า เออดีมาก แล้วก็ในระหว่างที่น็อตทำคลิปนะคะเป็น routine ให้ทุกคนได้ดูก็จะเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆเลยเนาะว่า
เหตุผลทำไมถึงแก้ มีปัญหาอะไรทำไมถึงตัดสินใจเลือกที่นี่ แล้วก็แก้แบบไหน วิธีการทำยังไง
เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ขอรีบไปหาคุณหมอก่อนจะสายแล้วขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ slc Hospital ค่ะ ทุกคนคะถึงแล้วรอพี่เขาพาไปตรวจร่างกายเนาะไม่เคยเหมือนกันเพราะตอนที่ทำหน้าผากก็ไม่ได้ตรวจร่างกายเพราะว่าไม่ได้ดมยาสลบใช้ยาชาแต่วันนี้มาตรวจร่างกายเพราะว่าต้องดมยาสลบดูเดี๋ยวเข้าไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะเพราะว่าต้องเอ็กซเรย์ด้วย เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้พี่พยาบาลเขาก็เอาเอกสารมาให้กรอกเป็นเอกสารแบบยินยอมต่างๆ เป็นรายละเอียดต่างๆนะคะ แล้วก็นี่ที่นี่มีใบนี้ให้ด้วย ก็คือเป็นแบบว่าเตรียมตัวก่อนผ่าตัดนะทุกคนแบบมาคลินิกตามเวลานัดหมายก่อนผ่าตัดอย่างน้อยหนึ่งถึงสองชั่วโมงโน่นนี่นั่นดูแลตัวเองให้เรียบร้อยงดน้ำงดอาหารก่อนเอ่อทำการผ่าตัดแปดชั่วโมงเขามีรายละเอียดให้ด้วยเลย เดี๋ยวน้องขอกรอกเอกสารก่อนนะคะ ไปเก็บฉี่นะคะ เก็บฉี่เสร็จแล้ว อุ่นๆมาก เดี๋ยวรอแป๊บนึง ที่จะวัดความดันเจาะเลือดตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ เดี๋ยวไปเอ็กซเรย์ก่อน กำลังรอเอ็กซเรย์ค่ะ เอ็กซเรย์ปอด
หายใจเข้าเต็มปอดนะคะโอเคหนึ่งสองสามหายใจเข้าเต็มปอดเลยค่ะแล้วค้างไว้นะ โอเคเรียบร้อยค่ะ
นี่คือซิลิโคนของเราค่ะทุกคน
ใช่อันนี้หัวใจนะ
เออมันเห็นซิลิโคน
อันนี้หัวใจ อันนี้ปอด
แล้วถ้ามันมีความผิดปกติยังไงถึงจะทำไม่ได้
เช่นมีฝ้าขาวๆเต็มปอดเลยแล้วไม่มีประวัติสูบบุหรี่นะเป็นจุดๆๆเต็มๆเลยเราก็ต้องไปดูว่าไปหาหมอที่เกี่ยวกับปอดว่าเป็นวัณโรคปอดหรือเปล่า
ของหนูคือปกติ
ใช่
แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันที่คุณหมอนะคะนัดผ่าตัดแล้วเป็นวันที่ แปด กันยายนนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ slc Hospital แล้วสาขาทองหล่อที่เดิมที่มาบ่อยๆนั่นเอง ตอนนี้กำลังนั่งรอเวลาเพราะว่าเรามาก่อนเวลานะคะ คือเมื่อวานอ่ะก่อนผ่าตัดหนึ่งวันอ่ะจะมีพี่พยาบาลโทรแจ้งว่าให้เรางดน้ำงดอาหาร พี่พยาบาลบอกว่าผ่าตัดสี่โมงเย็นงดน้ำงดอาหารหลังหกโมงเช้าแล้วให้ตื่นประมาณตีห้ามากินข้าว เราตั้งนาฬิกาปลุกซื้อข้าวแช่ตู้เย็นอย่างดีเลยค่ะ สรุปนาฬิกาไม่ปลุกไม่ได้กินข้าวค่ะหิวมากตอนนี้แต่ว่าอดทนได้นะคะ เพื่อความปังของเรา ตอนนี้ขอนั่งรอหิวๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังจะคลีนหน้านะคะ ก่อนทำจมูกเราต้องคลีนหน้า ที่นี่เขาก็มีเป็นผลิตภัณฑ์ คลีนหน้าให้ อันนี้ก็เป็นของแคลร์ที่เราใช้บ่อยๆรีวิวบ่อยๆ แต่ว่าคือวันนี้แอบปัดขนตามา ก็เลยพกรีมูเวอร์มาเอง จริงๆตัวนี้มันก็เช็ดออกแหละแต่ว่าเพื่อความคลีน
เรียบร้อยค่ะ แล้ว
สรุปก็คือวันนี้นะคะ admit หนึ่งคืนพี่พยาบาลแนะนำว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องมาทำแผลพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช
ใช
คะมาทำแผล่พรุ่งนี้อีกอะไรเงี้ยก็คือไม่ต้องเดินทางก็คือ
่
admit หนึ่งคืนแล้วพรุ่งนี้ก็ทำแผลแล้วก็กลับบ้านได้
ไม่ได้เตรียมใจมานอน
ใช่แต่เอาจริงป้าตอนแรกไม่อยากนอนถามพี่ว่าดีคือพี่เขาให้นอนบอกไม่อยากนอนพอเปิดประตูห้องเข้ามานอนก็นอนอะไรเงี้ยเออคือเราไม่รู้ไง
ใช่ มาแต่ตัวก็นอนได้เห็นไหมล่ะ
ใช่มาแต่ตัว
ชื่อนามสกุลถูกเนาะ
ไปใส่ผูกข้อไม้ข้อมือก่อนนะคะ
รับขวัญ
โอ้ยรับขวัญด้วย
รับขวัญก่อนขวัญเอ่ยขวัญมาก่อน
อ่ะฟังนี้ โอเค
กันกันเตลิดออกข้างนอกเทศบาลจะได้จับมาถูก
เทศบาล ต้องเลือกเอานะว่าจะเป็นอะไร
สบาย
โอเคงั้นเดี๋ยวพอถึงคิวพี่มาตามนะคะ
One hour later.
ทุกคนครับตอนนี้น็อตกำลังจะออกมาแล้วนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
หัวสูงประมาณนี้ก็ได้ค่ะ แค่ให้มันสูงกว่าปลายเท้าก็พอละ
นี่คืออะไร ออกมาคือเช็คจมูกก่อนเลยเหรอ่ะ
ใช่ แต่มันอาจจะสุดได้แค่นี้อะไรอ่ะ
นี่อะไรคะ
แกให้หน่อย
ทานข้าว
ใช่ค่ะ
หนูต้องค่อยๆกินนะคะ
แล้ว
เดี๋ยวเราให้คนไข้ทานข้าวก่อนนะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็อัปเดตวันที่สองนะคะ วันนี้ก็มีอาการไม่ได้เจ็บแล้วก็ไม่ได้บวมมากเท่าไหร่ น็อตคิดว่ามันจะบวมมากกว่านี้ อาการเจ็บอาการตึงก็น้อยลงกว่าเมื่อวาน ไม่รู้ทำไมถึงเจ็บน้อย หลังหูตอนนี้ก็แบบไม่ได้เจ็บแล้ว นี่เป็นวันที่สามแล้วนะคะ เข้าวันที่สี่ ปกติเนี่ยวันนี้จะต้องบวมมากๆ แล้วปรากฏว่าวันนี้มันไม่ได้บวมจนตาปิดอะไรขนาดนั้นเลย ตอนที่ทำรอบที่แล้วก็คือบวมหนักมากตาปิดปากตุยแบบอะไรขนาดนั้น แต่รอบนี้คือถือว่าคุณหมออ้นมือเบามากๆเลยนะ คือไม่มีรอยเขียวเลย ไม่ช้ำ แล้วก็บวมแบบบวมปกติไม่ได้บวมเยอะเลย ก็ยังล้างแผลกินยาตามที่คุณหมอสั่งตามปกตินะคะเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มาดูกันว่าจะบวมขึ้นไหมหรือว่าเอ้ยมันไม่บวมแล้วจริงๆ ทุกคนคะเรากำลังจะทำการสระผมนะคะโดยเซแบนบาร์เบอร์ <laughs> ก็คือ สร้างความกดดันก็ไม่อยากไปสระที่ร้านเอาจับผมหน่อยขออนุญาตนะคำนึงนี่ค่ะทุกคนแต่ต้องเตือนนะคะว่าสระที่ร้านน่ะดีกว่าต้องระวังแผลตรงหูเป็นอย่างมากของมากที่สุดนะคะเพราะว่าแผลตรงนี้นะคะคุณหมอเย็บผ้าก๊อซติดกับหูเลยสร้างความกดดันให้แค่ไหนคะ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวอะไรเงี้ยสระไปเลย เดี๋ยวขอไปสระผมก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อัปเดตอีกหนึ่งวันนะคะก็คือเมื่อวานอย่างที่บอกไปใช่ปะว่าสระผมแล้วแล้วก็มันไม่ได้บวมแบบเขียวตุ่ยเหมือนตอนที่ทำ open รอบที่สามอ่ะมันไม่มีอาการบวมแบบนั้นเลยงงมากสำหรับวันนี้นะคะก็เหมือนเดิมนะคะนี่แผลทาเบตาดีนไว้แผลก็คือคลีนดีมากนะคะแห้งแล้วพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วก็มันลืนก็ตัดใหม่แล้วเจ็ดวันไปตัดใหม่นะคะเออแล้วเราก็จะบอกไว้ก่อนว่าในเรื่องของมุมเนี้ยจะสังเกตว่าปลายจมูกเนาะนะมันเบี้ยวใช่ปะมันตกไปทางซ้าย คือทำกี่รอบก็เป็นแบบนี้นะคะต้องเล่าไว้ก่อนเลยเพราะว่าน็อตเป็นคนกระดูกหน้าไม่ตรงอยู่แล้วนะคะเออเราก็ทำความเข้าใจได้ไม่ซีเรียสอะไรจุดนั้นมากมายเพราะว่าไม่เท่ารอบแรกอะรอบแรกคือเบี้ยวแบบเบี้ยวแบบนี้เลยอะก็คือทนไม่ได้อะไรเงี้ยแต่รอบนี้ก็คือโอเคโอเคก็เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มาอัปเดตกันอีกทีนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่หกนะคะไม่ต้องตกใจสภาพของน้องเราน่าจะรับกันได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยสระผมอีกหนึ่งรอบนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้จะไปตัดไหมนั่นเองสรุปแล้วก็คือที่ทุกคนเห็นเห็นกันมาคือมันไม่ได้เขียวเลยแล้วก็ไม่ได้บวมเลยแบบบวมแหละมันบวมที่จมูกแต่ว่ามันไม่ได้บวมแบบถึงขั้นแบบครั้งที่แล้วที่เคยทำอะไรเงี้ยก็ดีมากมันน่าจะหายไวนะคะเดี๋ยวยังไงไปเจอกันพรุ่งนี้นะคะตัดไหมแล้วไปดูกันว่าตัดไหมเสร็จจะเป็นยังไง จ้าเอ๋วันนี้เป็นวันที่เจ็ดแล้วนะคะวันนี้เราก็มาตัดไหมตอนนี้อยู่ที่ slc hospital แล้วรอตัดไหมนะคะอย่างที่บอกเมื่อวานเนาะไม่บวมเลยแล้ววันนี้ก็รู้สึกว่าปลายจมูกมันเริ่มแห้งลงตอนแรกมันบวมเออแล้วแผลก็โอเคมากแต่ว่าแบบมีขี้มูกในไม่ได้เช็ด ลุ้นมากว่าถอดเฝือกจะเป็นยังไงวันนี้มาถอดเฝือกตัดไหมตัดไหมแค่ตรงสีดำๆนะคือข้างในอ่ะมันจะเป็นไหมสีขาวเป็นไหมละลายเขาจะปล่อยให้มันละลายเองแต่พี่ไปบอกว่าถ้าเกิดรำคาญก็ตัดออกได้แล้วก็วันนี้มาตัดตังหูด้วย
นึกว่าใส่หูฟังอยู่ตลอดเวลา
แอร์พอร์ตเลยเดี๋ยวตัดไหมถอดเฝือกแล้วเป็นไงเดี๋ยวไปดูกัน
A few moments later.
ตัดไหมเสร็จแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมนี่ก็จะมีการบวมตรงสันนิดนึงเห็นพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวตรงมันจะยุบลงมาอีกมันจะ slope แต่ปลายก็คือเห็นชัดแล้วว่าสวยแล้วก็แผลดีมากนะคะแผลหลังหูก็ตัดออกมาแล้วโล่งมากเลยเดี๋ยวจะทำเป็น routine ทุกวันทุกวันให้ดูแต่ว่าหลังจากเจ็ดวันนี้น่าจะเป็นอีกทีก็คือน่าจะประมาณสิบสี่วันหรือไม่ก็สิบวันอะไรเงี้ยเดี๋ยวขอดูความยุบความอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ อัปเดต สิบสี่ วันค่ะทุกคน วันนี้วันที่ สิบสี่ แล้วนะคะ แต่งหน้าออกจากบ้านแล้วแต่งหน้าครั้งแรกเลย หลังจากที่ทำจมูกมาก็ถ้ายังไม่แต่งอ่ะมันก็จะมีความเขียวๆอยู่ที่แค่ตรงจมูกนะคะ เลือดที่มันอาจจะคั่งอยู่ข้างในอะไรเงี้ยมันเริ่มที่จะจางๆแล้วมันก็จะกลายเป็นสีเขียวนะคะนี่ก็กลบคอนซีลเลอร์มาแบบสุดๆไปเลยนะคะ ก็คือแต่งหน้าได้แล้วความบวมก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายแล้วก็แผลหลังหูแล้วก็มีความเขียวตรงนี้อยู่ประมาณนึงนะคะอันนี้ก็คือแบบแต่งหน้าออกจากบ้านได้แล้วอืมคือชอบมากปลายพุ่งแบบสวยมากนะคะ จ้าเอ๋แล้วเราก็วาร์ปมาแล้วนะคะทุกคน ปัจจุบันนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตจมูกครบสามเดือนแล้วนะคะ หายไปเลยเดือนหนึ่งสองเดือนอ่ะไม่ได้มาอัดเลยคือไม่ได้เก็บฟุตเลยเพราะว่าต้องขอโทษทีเรายุ่งๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังวันนี้วันเดียวเลย ก็คืออัปเดตสามเดือนก่อนนะคะทุกคนอ่ะให้ดูใกล้ๆคือตอนนี้แบบหน้าหวานมาก จมูกคือสวยขึ้นมาก คือใช้คำว่าแบบสวยเลย ชอบมากจริงๆเลย จมูกเล็กลงแล้ว เริ่มแบบเข้าที่มากๆแล้วเนี่ย รัดแกนแบบ กำลังแบบสวยแล้ว จริงๆแล้วน็อตทำงานตั้งแต่จมูกประมาณสิบเก้าวันยี่สิบวันเลยนะเพราะว่ารอบนี้ก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นบวมแต่ไม่เขียวไม่ช้ำมากมายเลยคือช้ำแค่แบบตรงจมูกตรงนี้อะไรเงี้ยปกติตาจะเขียวจะปูดเลยแต่ว่ารอบนี้ไม่เลยคุณหมออ้นมือเบามากๆเลยนะคะรีวิวอัปเดตจมูกสามเดือนในวันนี้ก็จะประมาณนี้เพราะว่าทุกคนก็จะได้เห็น routine ก่อนหน้านี้มาแล้วว่าเออมันเป็นอะไรยังไงบ้างเนาะก็คือสวยแล้วจากหน้าแบบยังไม่สวยมากตอนนี้ก็สวยแล้วแล้วก็หลายคนทักเยอะมากไปทำอะไรมาดูไม่ออกเลยว่าแบบไปทำอะไรมามันหวานละมุนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออมันไม่
ไม่ได้ดูแบบโป๊ะแบบโอ้โหศัลยกรรมจมูกโด่งคือตรงเนี้ยคือทุกคน
ตุ๊กตามากคือแบบดูดิ คือตุ๊กตามากคือทุกคนใครๆก็ชมว่าน่ารักขึ้นแล้วที่สำคัญนะเสียงตอบรับคือ
เป็นลูกครึ่งหรือเปล่าเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าลูกครึ่งประเทศอะไรนู่นนี่นั่น
คือหลายคนจะคิดว่าน้องเป็นลูกครึ่งเลยเพราะว่าน้องน่ะ love สายฝอมากน้องเอารูปจมูกฝรั่งให้คุณหมออ้นดูด้วยว่าแบบอยากได้แบบนี้คุณหมออ้นคือแบบเก่งมากจัดมาให้แบบจุกๆมากๆเลยเดี๋ยวดูดิจากที่ทำมาแก้มาได้แบบงานแรกที่ไปทำอ่ะคือถ่ายรูปออกมาปังมากแล้วหลังจากนั้นก็คืองานแบบปังๆถ่ายรูปขึ้นหน้าเปลี่ยนอะไรอะไรก็ดีขึ้นเล่าถึงความรู้สึกเลยว่าจมูกแท่งนี้รู้สึกไงบ้างรู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยที่เนี่ยมันควรค่ากับการรีวิวมากเลยอะว่าแบบมันดีจริงๆอะไม่ว่าจะทำอะไรมันก็ดีทุกคนหน้าผากมันก็ทำที่ slc Hospital นะเนี่ยเนียนไหมอะมันเนียนจริงๆฉีดปากก็ฉีด slcclinic คือทุกอย่างทำที่นี่หมดเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าไว้ใจที่นี่นะคะแล้วผลลัพธ์ที่ออกมาให้ทุกคนดูก็เป็นแบบนี้ก็คือดีสุดๆถ้าไม่รู้จะไปทำที่ไหนไม่รู้จะปรึกษาใคร slc Hospital ทุกคนเหมือนกับน็อตอืมสำหรับวันนี้นะคะคลิปนี้ก็จบลงไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกคลิปหนึ่งว่าตั้งแต่จมูกแท่งแรกถึงจมูกที่สี่เป็นยังไงจะมาเล่าให้ฟังอย่างละเอียดเลยเก็บรูปไว้หมดทุกกระเบียดเนี่ยกระเบียดกระเบียดนิ้วอะไรอะไรยังไงมันจะกลายเป็น guideline ให้กับใครๆที่แบบเฮ้ยฉันจะไปทำที่นี่แบบนี้อะไรยังไงมันจะมาอธิบายความรู้ที่น็อตพอที่จะมีให้ทุกคนฟังแล้วก็ประสบการณ์ที่น็อตมีทุกคนฟังในคลิปหน้าอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ NorthNorth Channel ลาไปก่อนใครสงสัยอะไรคอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวน็อตจะมาตอบนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์ให้น็อตด้วยนะคะน็อตจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปสวยๆงามๆต่อไปทุกคนได้มาดูกันนะคะอย่าลืมนะรอดูคลิปต่อไปด้วยแบบจะเล่าให้ฟังอย่างละเอียดว่าจมูกแท่งแรกอะเป็นยังไงแท่งที่สอง สาม สี่สำหรับนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ